ตะกี้ก็เฮ็ดงานค้าขายอยู่ในเมืองอะค่ะ แฟนก็เกิดความเบื่อหน่ายก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่ค่ะ ทีนี้อยู่ไปอยู่มาละแวกนี่มันก็มีแต่ทุ่งนาเนาะมันก็มีปูไต่มาน่ะค่ะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเลี้ยงปูค่ะ ก็เลยทดลองเลี้ยงเล่นในกะละมังกะลูกไปก่อน <laughs> ที่นี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาพี่สาวคือโทรกันกับพี่กับน้องนี่ล่ะพี่สาวเกิดเบื่องานในกรุงเทพค่ะ ก็เลยลองซักชวนแกมามาลองเลี้ยงเบิ่ง
ของพี่เป็นพนักงานบริษัทจ้ะเป็นหัวหน้าหัวหน้าศูนย์แต่บัดที่นี่งานกะเครียดหลายเครียดบ่มีเวลาคือชีวิตเฮาบ่มีเลยอิสระก็บ่มีพ่อแม่ป่วยเฮาก็มาเบิ่งลำบากเฮาก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยออกดีกว่ามันสิได้อยู่นำเพิ่นเต็มโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกษตรบ่จำเป็นต้องว่าเอ้ยต้องไปนั่งหลังคดหลังแขนตากแดดตากนายผมงอกไว้เฒ่าไว้หนาบ่แต่งบ่ต้องบ่ต้องคิดคือสิ่งน่ะเฮาสามารถวางแผนได้เลยว่าเอ้ยฉันจะเป็นเกษตรที่สวยงามฉันจะเป็นเกษตรที่วัยรุ่นฉันจะเป็นเกษตรที่มีความสุขซึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้เฮามีความสุขในชีวิตแล้วทุกอย่างมันจะออกมาจากใจเฮาออกจากสีหน้าการแต่งหน้าแต่งตัวหรือการบอกกับพูดคุยกับเพื่อนเกษตรนำกันเฮาก็สิได้ connection เพิ่มขึ้นซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่คนที่บ่เคยสัมผัสน่ะอยากให้มาสัมผัสเบิ่งแล้วสุดท้ายแล้วเฮาสิรู้เลยว่ารายได้มันจะมาเองแล้วมาบวกพร้อมกับความสุขแล้วก็เวลาที่เป็นอิสระจ้ะ
รายได้ของซุม
ประมาณก็ ห้าหกหมื่นเนาะแล้วแต่แล้วแต่เดือนเฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดน้อยได้น้อยแต่ว่าส่วนใหญ่สิบ่ตกกว่าห้าหกหมื่นน่ะจ้ะประมาณนี้
ผู้ใดว่าผู้หญิงเฮ็ดเกษตรบ่ได้เฮ็ดได้ค่ะลองเปิดช่องนี้เบิ่งก็จะรู้ว่าเฮ็ดได้บ่ได้ค่ะ
เออ แม่น แม่น
ช่วยแนะนำตัวแหน่ครับ
สวัสดีจ้าศรินทร์ยาดา คำคุณคำจ้าชื่อเล่นชื่อบุ๋มจ้า
สวัสดีจ้าอนันตญา สุนรกุมจ้าชื่อเล่นชื่อปุ้ยจ้า
จ้าอันนี้ก็เป็นฟาร์มปูนาราขอนแก่นนะจ้าอยู่บ้านดอนบมจ้า
ช่วยเล่าที่มาให้ฟังแหน่ครับว่าฟาร์มของเราเนี่ยมีความเป็นมาแบบใดครับ
ตะกี้ก็เฮ็ดงานค้าขายค้าขายอยู่ในเมืองอะค่ะ เกิดแฟนก็เกิดความเบื่อหน่ายก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่ค่ะปลูกบ้านอยู่ ทีนี้อยู่ไปอยู่มาละแวกนี่มันก็มีแต่ทุ่งนาเนาะมันก็มีปูไต่มาน่ะค่ะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเลี้ยงปูค่ะ ก็เลยทดลองเลี้ยงเล่นในกะละมังกะลูกไปก่อน <laughs> ทีนี้พอมันเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันตายมันบ่ยั่งก็เลยลองไปหาซื้อปูมาลองเลี้ยงเล่นอีกกะลูกก็ตายอีกก็เลยเอาตัวที่ตายมาลองเฮ็ดน้ำพริกเบิ่งน่ะค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมามันหลายกินบ่ทันก็เริ่มขายให้ไทบ้านเพื่อนบ้านแหน่จั่งซี้นะหมู่แฟนแหน่นำบริษัทแหน่จั่งซี้นะจ้ะก็ลองขายไปที่นี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลี้ยงเล่นเลี้ยงเล่นไปธรรมดานี่แหละบัดนี้พี่สาวคือโทรกันกับพี่กับน้องนี่ล่ะพี่สาวเกิดเบื่องานในกรุงเทพค่ะก็เลยลองซักชวนแกมามาลองเลี้ยงเบิ่งมาลองเบิ่ง แต่ก่อนแกตัดสินใจเลี้ยงแกก็มาตามเทศกาลมาหยังนี่ล่ะมาเล่นบ้านมายามพ่อยามแม่แกก็มาเห็นเฮาเลี้ยงเหลนเลี้ยงหยังสิแกก็เห็น ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนำน้องนำก็เลยลองชวนคุยกันเบิ่งว่าอยากเลี้ยงจั่งซี้นะ ก็เริ่มเลี้ยงก็ทดลองเลี้ยงจากปูนาก่อนจากเฮาเก็บได้ในบริเวณบ้านพอในบริเวณบ้านมามันก็บ่ได้หลายอิหยังก็เลยลองไปซื้ออยู่ตลาดเบิ่งตลาดเช้าจั่งซี้นะมาลองใส่กะละมังใส่นั่นใส่นี่เลี้ยงไป ก็เลยลองทดลองเลี้ยงไปนั่นแหละ พอตายมาก็เฮ็ดน้ำพริกอย่างที่ว่านั่นแหละบัดทีนี้เอาไปเอามาพี่สาวก็เลย เฮามาคุยกันเถาะประมาณนี้นะอยากจะเลี้ยงเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีก็คุยกับพี่สาว
ตอนลาออกเรามีแนวคิดหรือว่ามุมมองแบบใดครับ
ของพี่บุ๋มเนาะตอนนั้นก็คือคุยกับน้องตลอดว่าโอ้ยอยากเฮ็ดเกษตร ช่วงวันหยุดจากงานประจำอ่ะเปิดทีวีก็เบิ่งแต่ช่องที่มันเป็นเกษตรไปเป็นเป็นเอียงบุเกี่ยวกับเกษตรนะแต่น้อยจนใหญ่เลยเกี่ยวกับเกษตรพอสมัยเด็กน้อยก็ไปหาปูหาปลาจังซี่ล่ะไปเล่นน้ำไร่น้ำนาบ้านเฮานะไปหาปูหาปลามากินกันเผากินจังซี่นะใช้ชีวิตแบบเด็กน้อยบ้านนอกมาเต็มโตแต่บ่มีสวนบ่มีที่บ่มีทาง
แม่นค่ะ
ก็เลยเป็นความฝังใจว่าอยากมีที่อยากเฮ็ดเกษตรเด้แต่บ่มีที่จังซี่นะสิให้เก็บเงิน
แม่นค่ะ
ก็บ่ได้เผอิญน้องสาวกับแฟนได้มาอยู่ที่ตรงนี้ก็เลยคุยกันว่า อยากเฮ็ดเกษตรแล้วก็คุยกันมาทุกๆปีสิเริ่มหยังสิหยังพอมันเริ่มนิ่งอยู่โตแล้วพี่เลยตัดสินใจออกจากงานมาอยู่กับน้องเต็มโตจ้ะมาเฮ็ดเกษตรนำกัน
ค่ะ
แต่ก่อนเฮ็ดอาชีพหยัง
ของพี่เป็นพนักงานบริษัทจ้ะเป็นอยู่บริษัทใหญ่ติดอันดับสิบในประเทศแหละแล้วก็ เอ่อเป็นหัวหน้าหัวหน้าศูนย์ แล้วก็มีลูกน้องอยู่หลายคนอยู่แต่บัดที่นี่งานก็ถามว่างานเครียดบ่งานเครียดหลายเครียดบ่มีเวลาคือชีวิตเฮาบ่มีเลยอิสระก็บ่มีพ่อแม่ป่วยเฮาก็มาเบิ่งลำบากเฮาก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยออกดีกว่ามันสิได้อยู่นำเพิ่นเต็มโต ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอจะบอกได้บ่ครับว่าเงินเดือนเดือนล่าสุดตอนที่ลาออกน่ะประมาณเท่าใดครับ
ก็ถ้าเทียบเนาะก็ประมาณเกือบเกือบเกือบ หกหมื่นน่ะจ้ะแต่ก็ออก
คนมันจุดอิ่มโตอยู่แล้วเฮ็ดงานมันมีจุดอิ่มโต <laughs> มันบ่มีความสุขคือเฮ็ดเกษตรเด้ได้ปลูกผักเราเห็นผักที่เราปลูกมาได้กินยอดมันก็ดีใจมีความสุขค่ะ
ฟาร์มเรานี่มีพื้นที่ประมาณเท่าใดครับ แล้วก็มีการจัดสรรแบ่งส่วนแบบใดครับ
ฟาร์มเฮานี่มีเนื้อที่ก็ประมาณสามไร่เศษๆค่ะจัดสวนก็ประมาณอ่าปลูกบ้านไปส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็เลี้ยงปลาไปซะส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็ปลูกผักผลไม้ค่ะ
ก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นทั้งหมดสามส่วนเนาะ
อีกส่วนหนึ่ง ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ในช่วงแรกนี่เราปลูกผักหรือว่าปลูกพืชชนิดใดครับ
ในสวนนี่ก็ปลูกผักผลไม้ค่ะข้าวแน่กล้วยแน่หน่อไม้แน่ประมาณนี้ค่ะปลูกทุกอย่างมะนาวแน่จั่งซี้ค่ะมะนาวมะกรูดไปจั่งซี้
ปลูกทุกอย่าง
ขิงข่าตะไคร้ค่ะก็ประมาณนี้
ช่วยบอกรายได้ในฟาร์มเราแหน่ครับว่าต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าใดครับ
ของส่ง
ประมาณก็ ห้าหกหมื่นเนาะแล้วแต่แล้วแต่เดือนเฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดน้อยได้น้อยแต่ว่าส่วนใหญ่สิบ่ตกกว่าห้าหกหมื่นน่ะจ้ะประมาณนี้
รายได้ของเรานี่มาจากส่วนใดครับ
มีหลายส่วนเลยจ้ะจังเช่นพวกสัตว์น้ำเนาะเขาก็ได้จากปลาแน่บางทีตั้งเทียปลาเนี่ยเขาขายขายยกบ่อให้เขาเหมาเขาหลักหมื่นแล้วเนาะแล้วก็มีปูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็ได้ขายแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปปูนาเขาก็ได้ขายอาหารปูเขาก็ได้ขายพืชน้ำก็ได้ขายผักสวนครัวพืชผักในในสวนเขาก็ได้ขายจ้ะทุกอย่างนี่รวมกันกันถือว่าได้หลายอยู่จ้ะก็ประมาณนี้ค่ะหกหมื่นต่อเดือนจ้ะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ฟาร์มของเรานี่ก่อตั้งประมาณปีใดครับ
ประมาณต้นปีหกสองจ้ะถ้าตั้งเต็มรูปแบบแต่ว่าศึกษาข้อมูลมาก่อนหน้านี้ก็หลายปีแล้วประมาณตั้งแต่หกศูนย์
คือตอนแรก
หกหนึ่งเนาะหกสองนี่ตั้งเต็มรูปแบบจ้ะ
ช่วงแรกแรกนี่ปลูกอิหยังครับ ณ ณ ตอนนั้น
เข้ามาอยู่ใหม่ใหม่พี่ก็จะปลูกบักม่วง ปลูกเป็นบักพร้าว ปลูกเป็นกล้วยอะค่ะ บักม่วงก็อยากได้ร่มมัน <laughs> บักพร้าวพี่ก็มักกินพี่ก็เลยปลูก
เออ
ก็คือปลูกตามที่เจ้าของคิดว่าอยากกิน
มาก่อนแม่น
ค่ะ
การที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเรามาทำเกษตร คนอื่นเขามองเราแบบใดครับ
เขาก็มองว่าเอ้ยจะไหวบ่จะไปรอดบ่เพราะว่าคำว่าเกษตรเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากความฮักก่อนความอดทนได้ก่อนกับระยะเวลาที่เราต้องใส่เนาะบัดทีนี้พอคนอื่นมองแล้วว่าเกษตรเราสิไปไหวบ่เราก็เอาตรงนั้นแหละที่เขามองเนี่ยมาเฮ็ดให้เขาเบิ่งพอเฮ็ดให้เขาเบิ่งทีละอย่างสองอย่างสามอย่างเขาก็เริ่มเห็นผลผลิตเราออกมาแล้วซึ่งมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมงานเก่าๆของเราหรือคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยให้เห็นแล้วว่าเอ้ยเฮ็ดจริงได้จริงเฮ็ดเล่นได้เล่นนี่แหละคือของของจริงที่เราเฮ็ดแล้วเราสามารถให้แชร์ประสบการณ์ให้หมู่ได้รู้ซึ่งเราบ่ได้อ่านแค่หนังสือเราบ่ได้เบิ่งแค่อินเทอร์เน็ตเราบ่ได้แค่ไปเที่ยวแต่เรามาคลุกคลีกับคลุกคลีกับสวนกับอยู่เนี่ยเราก็สามารถเฮ็ดให้เขาเห็นได้จ้ะอันนี้แหละคือข้อดีของคนที่มองว่าเกษตรน่ะมันจะรอดบ่คือเฮ็ดให้เขาเห็นจ้ะก็สิรอด
แม่น
ช่วงแรกแรกนี่มีคนมองเราหรือว่าเราแบบใดครับ
ช่วงแรกของน้องสาวก็มีอยู่จ้ะ <laughs> ว่าจะได้บ่เพราะว่าน้องสาวก็เป็นผู้โตน้อยๆเนาะเราพื้นที่ตั้งสามเออ
มีแรงเฮ็ดบ่เฮ็ดได้บ่ก็บอกว่าพี่
เรามันเกือบ
อืมพี่ก็บอกว่าพี่เฮ็ดได้ พี่ก็ว่าจั่งซี้ยะแดดพี่ก็บ่ได้ย้านพี่ก็เฮ็ดได้เพราะว่า
เออมันเกือบสามไร่นะมันหนักอยู่
แม่น ใจรัก
แต่ว่าเขาใจรักเขาไปทีละอย่างของเขา
เออใจรัก เออพี่มักเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกผักปลูกพืชปลูกผักน่ะพี่มัก เวลาปลูกแล้วเราเห็นผลผลิตเราเรามีความสุขค่ะ
แม่นเออนี่แหละคือความสุข
บางต้นบางหยังนี่เห็นมันงามเราภูมิใจเราฮอดแต่บ่กล้ากินนะลางเที่ยเราสะออน <laughs>
ข้อดีของการเฮ็ดเกษตร ณ ปัจจุบันมีแบบใดแหน่ครับ
ของเกษตรปัจจุบันเนาะตอนนี้ข้อดีของเขาคือการที่เขาเฮ็ดออกมาแล้วมันได้ผลผลิตตามฤดูกาลซึ่งเขาสามารถ manage หรือวางแผนล่วงหน้าได้เลยว่าพืชแต่ละอย่างในสวนเกษตรเขาเนี่ยอันใดขายได้เดือนใดได้ผลผลิตเท่าใดเขาสามารถกำหนดได้แล้ววางแผนได้ว่ารายได้ที่เข้ามากับค่าใช้จ่ายที่สิออกไปเนี่ยไม่ได้เขาเห็นเป็นรูปเป็นร่างข้อดีคือการจดบันทึกคือการลองผิดลองถูกหรือหาข้อมูลแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเกษตรออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีรายได้เข้ามาการเฮ็ดเกษตรที่เป็นอาชีพเสริมข้อดีของเขาคือเขามีรายได้อีกทางนึงดีกว่ารายได้อีกทางหลักที่เขาไปขายของขายผ้าขายอาหารสินะจ๊ะอันนี้แหละคือตัวเสริมของเกษตรให้เรามีรายได้เข้ามา
ณ ปัจจุบันการเฮ็ดเกษตรนี่ถือว่ามีความสุขบ่ครับ
มีความสุขทั้งสองคนเลยจ้ะ
ก็ก็ ก็มีค่ะ
คนคนนี้ก็มีความสุขอันนี้ก็มีความสุขเดี๋ยวพี่น้องได้คุยกันได้อยู่นำกันจังพี่ก็คือเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนแล้วบัดที่นี่ข้อดีของการที่ไม่เฮ็ดเกษตรเนี่ยคือหนึ่งแหละเฮาได้อิสระกลับมาแล้วตื่นจากโมงนอนจากโมงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาได้กินอาหารสามมื้อครบได้พูดคุยกับคนไกลตัวได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้มีอิสระในการที่สิวางแผนชีวิตได้ว่าเฮาจะออกไปไสเฮาจะเฮ็ดอีหยังเฮาสามารถกำหนดได้โดยตัวเองเลยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเฮายังเฮ็ดงานบริษัทอยู่มันก็มีปัญหาในการวางแผนชีวิตเนื่องจากว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานคนเดียวมันต้องมีเพื่อนร่วมงานที่เฮาต้องไปรบกวนเขาต้องไปอันนี้เขามันเฮ็ดให้มันมีความความทุกข์เกิดขึ้นในใจข้อดีของเฮาคือตอนเนี้ยสุดท้ายแล้วคือความสุขค่ะในชีวิตที่ได้เฮ็ดเกษตร
ค่ะ ส่วนพี่ก็มีความสุขในการเฮ็ดเกษตรตรงที่ว่าอ่าเราได้สัมผัสธรรมชาติอากาศแหน่ผลผลิตที่เราสร้างมากับมือแหน่ได้กินได้ขายกับมือเจ้าของนี่แหละที่เราเฮ็ดขึ้นมานี่ล่ะผู้ใดว่าผู้หญิงเฮ็ดเกษตรบ่ได้เฮ็ดได้ค่ะลองเปิดช่องนี้เบิ่งก็จะรู้ว่าเฮ็ดได้บ่ได้ค่ะ
อ่า แม่น แม่น
อยากฝากหยังกับคนที่คิดว่าอยากเฮ็ดเกษตรคือเราครับ
จ้าสำหรับพี่เนาะผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรอย่ามองว่ามันเมื่อยมันดำบ่ได้แต่งตัวบ่ได้เที่ยวเฮ็ดให้แก่ไวหรืองานหนักบ่ต้องคิดเลยมันมีอีหยังหลายอย่างที่แฝงอยู่หนึ่งเฮาวางแผนเลยว่ามื้อนี้เฮาจะเฮ็ดหยังเฮาเขียนขึ้นมาคุยกันวางแผนแบ่งหน้าที่กันพอได้เฮ็ดแล้วปุ๊บมันสิมีความสุขบัดนี้เฮาสิไปไสสิไปเที่ยวไปกับหมู่เฮาก็วางแผนเฮาก็แต่งตัวแต่งหน้าสวยงามบ่ต้องไปย้านผู้ร้ายเพราะว่าหยังสุดท้ายแล้วเกษตรบ่จำเป็นต้องว่าเอ้ยต้องไปนั่งหลังคดหลังแขนตากแดดตากนายผมงอกไว้เฒ่าไว้หนาบ่แต่งบ่ต้องบ่ต้องคิดคือสิ่งเนี่ยเฮาสามารถวางแผนได้เลยว่าเอ้ยฉันจะเป็นเกษตรที่สวยงามฉันจะเป็นเกษตรที่วัยรุ่นฉันจะเป็นเกษตรที่มีความสุขซึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้เฮามีความสุขในชีวิตแล้วทุกอย่างมันจะออกมาจากใจเฮาออกจากสีหน้าการแต่งหน้าแต่งตัวหรือการบอกกับพูดคุยกับเพื่อนเกษตรนำกันเฮาก็สิได้ connection เพิ่มขึ้นซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่คนที่บ่เคยสัมผัสน่ะอยากให้มาสัมผัสเบิ่งแล้วสุดท้ายแล้วเฮาสิรู้เลยว่ารายได้มันจะมาเองแล้วมาบวกพร้อมกับความสุขแล้วก็เวลาที่เป็นอิสระจ้ะ
ค่ะอยากจะฝากเพื่อนแม่หญิงนำกันค่ะที่คิดว่าเกษตรมันเป็นเรื่องยากอยากจะลองชักชวนมาลองเฮ็ดเบิ่งอิหยังบ่ลองก็บ่รู้จ้ะอันดับแรกเลยอยากจะให้พากันลองเบิ่งเนี่ยเรื่องปลูกผักเพราะว่าตัวฉันเองเนี่ยก็ชอบปลูกผักคือกันค่ะอย่างน้อยๆก็ลองปลูกลงใส่กระถางเบิ่งก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราเห็นผลผลิตเราเราจะมีความสุขเองอันดับแรกก็ลองปลูกเป็นต้นหอมผักชีผักกาดเบิ่งก่อนก็ได้บ่คันคิดว่ายังเป็นแม่หญิงแฮงบ่ถึงย้านแดดย้านดำลองปลูกผักสวนครัวหลังบ้านเบิ่งค่ะใบแมงลักแหน่ใบโหระพาแหน่จั่งซี้ต้นหอมเราจั่งซี้ลองปลูกเบิ่งเด้อหลังบ้านเราพอได้เก็บกินเห็นผลผลิตเราเราก็มีความสุขบ่จำเป็นต้องไปขุดแปลงผักให้มันเมื่อยก็ได้หรือย้านหน้าดำหน้าแหล่เข้าฝ้าก็ช่างลองปลูกผักพืชสวนครัวหลังบ้านเบิ่งเด้อค่ะนี่ก็คือเกษตรอีกอย่างหนึ่ง <laughs>